พี่หนุ่ยให้ยืม kick scooter มาค่ะ เมื่อตอนปีใหม่เพิ่งไปฮ่องกงมาก็กะว่าเอ้ยจะพกไปเล่นซะหน่อย แต่ปรากฏว่าเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะคะเพิ่งทำการบ้านมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแพ็คกระเป๋าแบบชาวไอทีกันดีกว่า แต่มีอย่างหนึ่งนะคะที่นำขึ้นเครื่องได้แน่นอนค่ะ Segway Drift ดับเบิลยู วัน นะคะ ตัวนี้น้ำหนัก สามจุดห้า กิโลต่อข้างนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะที่สามารถนำขึ้นเครื่องได้แต่ว่าเพิ่งไม่ได้มีอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ Hoverboard เนี่ยนะคะผ่านฉลุยทุกข้อเลยนะคะ แต่ว่าบางสายการบินก็ไม่อนุญาตให้นำ Hoverboard ขึ้นอยู่ดีค่ะ แต่วันนี้เพิ่งไม่ได้จะไปเที่ยวค่ะ เพิ่งจะไปถ่ายงานที่ต่างประเทศ แน่นอนนะคะเพิ่งก็ต้องมีกล้องถ่ายรูปค่ะ จะพกแบตเตอรี่ไปกี่ก้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าความจุไม่เกินแน่นอน บินในไทยนะคะ เรื่องเยอะพกไปบินต่างประเทศดีกว่าค่ะ อย่างเจ้าตัวนี้นะคะ ดี เจ ไอ Spark หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะคะ Mavic Pro สามพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะคะ ตัวนี้ก็พกขึ้นเครื่องได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่าลืมนะ จะเอาไปบินน่ะ ต้องไปตรวจกฎหมายของประเทศนั้นๆก่อนนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ย บินบินไปมันจะไม่สนุก เพราะว่าจะมีคุณตำรวจมาคุยด้วยนะคะ plan ทริปลุยๆไว้ทั้งวันนะคะ แน่นอนว่าเราต้องมีตัวช่วยนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือนี่ค่ะ power bank ค่ะ จำง่ายๆเลยนะคะว่าห้ามเกิน สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เพิ่งจะต้องเตือนเอาไว้ว่า power bank เนี่ยห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องโดยเด็ดขาดค่ะ แบตเตอรี่สำรองที่มีความจุไฟฟ้าน้อยกว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์หรือน้อยกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ สามารถนำขึ้นเครื่องได้ไม่มีการจำกัดจำนวน สอง แบตเตอรี่สำรองที่มีความจุไฟฟ้า สองหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์หรือ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ สามารถนำขึ้นเครื่องได้ไม่เกินคนละ สอง ก้อน สาม แบตเตอรี่สำรองที่มีความจุไฟฟ้ามากกว่า สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ห้ามนำขึ้นเครื่องในทุกกรณี เทคนิคสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่มีขนาดใหญ่เกินกำหนด แต่ปริมาณความจุของแบตเนี่ยไม่เกินกำหนดง่ายๆค่ะ ถอดแบตแล้วก็พกแบตขึ้นเครื่องไปนะคะ ส่วนเจ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดใหญ่เกินเนี่ยก็โหลดใต้เครื่อง ง่ายๆแค่นั้นเองค่ะ เท่าที่บอกไปนะคะ ก็น่าจะพอเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆได้แล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะ เช็คกับสายการบินก่อนนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็จะได้ไม่หงุดหงิด ตอนนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งตกเครื่องค่ะ บ๊ายบาย